ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราจะเลือกว่าเราจะทำงานแบบ มองเห็น แบบสะดวกสบายเนาะ เราก็ต้องเลือก ที่จะแลกกับการร้อนนะครับเพื่อนๆ เที่ยงแล้วครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ปั่นอาหาร แล้วก็ ทำในฟาร์มหมูเสร็จใช่ปะผมก็เลยขึ้นมาต่อท่อที่ยังค้างอยู่ให้เสร็จ นะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูเลยนะครับ นี่คือส่วนของท่อที่เรายังต่อค้างไว้เมื่อวานเนี้ยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ ที่ผมร้อยสายไฟไว้ยังไม่ได้ประกอบ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ ใส่ เข้ารูป เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไปที่ปลั๊กด้านหน้านู้นเลย รอติดตั้งปลั๊กอีกที นะครับ ส่วนตรงนี้ ถือว่าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ รอจ้ำไฟในตลับเนี้ย เดี๋ยวเราไปทำฝั่ง 47 ต่อนะครับ ในจุดนี้ เพราะมันก็จะเอาไฟจากฝั่ง 47 เอาไปติดกล้องด้านหน้าของฝั่ง 47 เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ผมตัดแล้วก็ ร้อยสายไฟไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรายังค้างอยู่ก็คือ ที่ต้นสายที่ผมบอกเมื่อวิดีโอที่แล้วว่ายังขาดอยู่ต้องลงไปเอาท่อเพิ่ม แล้วตอนนี้ผมเอาขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดการกันให้เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งเจาะฝ้าเพื่อร้อยสายไฟลงไปข้างล่างเนาะ เราจะได้ลงไปทำกัน ในส่วนข้างล่างต่อไปเนาะ มันก็ สว่างไสวดีนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องแลกกับ อากาศที่ร้อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ ติดกับหลังคาเลย นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะอยู่ช่วง ริมของฟาร์มเนาะ ก็เลยหลังคาก็จะต่ำ นะครับ แล้วเราก็จะมา ดูในจุดที่เราทำเอาไว้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือจุดที่เราเดินเอาไว้นะครับเพื่อนๆ เราจ้ำเข้าไปในกล่อง แยกตลับแยกสายไฟอะเนาะ แล้วก็จุดโน้นในสายไฟสีดำอะ ที่ผมเดินออกมา เนี่ยเพื่อนๆตามโน้นไปแล้วก็ไป อยู่ตรง หลัง หลอดนีออนนะเพื่อนๆ จะทำปลั๊กเอาไว้ตรงโน้น แต่ว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งเราเพิ่งเดินสาย นะครับ แล้วก็ รอในส่วนที่จ้ำในจุดนี้ นะครับเพื่อนๆ ส่วน จุดนี้ที่วิ่งไป กลางร้าว ก็ตามเส้นนี้ไปเพื่อนๆ เนี่ยตามเส้นนี้ไปกลางร้าวนู่นใช่ปะ ผมก็เดินไปจนถึงกลางร้าวแล้ว จุดโน้นน่ะเนาะ เดี๋ยว จะไปหาตำแหน่งลง เราจะเจาะ ฝ้าลงไปเนาะแล้วก็ ร้อยสายไฟลงไป แล้วก็ไปติดตั้งปลั๊ก ตรงด้านล่างใต้ฝ้า ตรงผนังที่ แบ่งครึ่งระหว่าง 47 กับ 48 อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเราเดินไปดู ตรงจุดที่เราจะเจาะกันดีกว่าเนาะ ส่วน ในจุดที่ต้นๆของตลับไฟเนี่ยเราได้ทำเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่การจ้ำสายไฟเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนตรงกลางร้าวก็เหลือการเจาะ ฝ้าแล้วก็ค่อยลงไปติดตั้ง ปลั๊กด้านล่างเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเพื่อนๆ ตรงนี้คือจุดที่เราจะเอาสายไฟเนี่ยร้อยลงไป นะครับเพื่อนๆ ก็แนวนี้จะเป็น แพ็กด้านล่างถ้ามองจาก ด้านล่างของ ในตัวร้าวอะเนาะตรงแนวนี้ก็จะเป็นแพ็กนะครับ แล้วก็เราจะเจาะลงไปตรงหน้าแพ็กนี่แหละ แล้วก็เอาไป ติดกับ นี่ตรงนี้คือ จุดที่ เป็นผนังเพื่อนๆผนังที่แบ่ง 47 กับ 48 เนาะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะ เอาสายไฟลงไปตรงนี้แล้วก็ไปติดตั้งปลั๊ก นะครับเพื่อติดตั้งกล้องต่อไป นะครับเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องการเจาะนี่ เดี๋ยวเราไปดูลงไปดูข้างล่างก่อนเพราะว่าการเจาะก็จะไม่ยากอะไร แต่ว่าเราต้องไปดูตำแหน่งด้านล่างก่อนว่าตรงไหนถึงจะ เหมาะสม ให้ดูว่าห่างจาก แพ็กมาเท่าไหร่แค่ไหนเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยว มันจะเกิดความชื้นกับปลั๊กได้เนาะเพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นทางล่างถ้าทางล่างมันจะเป็น แพ็กน้ำไงเพื่อนๆเราอาจจะออกมาไกลๆหน่อย นะครับหลบออกมาไกลๆจากแพ็กน้ำหน่อยเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราค่อย เรื่องการขึ้นมาเจาะ ก็เดี๋ยวขึ้นมาเจาะแล้วก็ร้อยสายไฟแป๊บเดียวเนาะแต่ว่าในส่วนข้างล่างเราไปหาตำแหน่งเจาะก่อนดีกว่า นะครับเพื่อนๆ จะมืดอีกแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าอย่างน้อยนะครับ ฝั่ง 47 ผมก็ได้ตำแหน่งการติดกล้องแล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ อันนี้คือ ขาตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆผมติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็ จะได้ ผมติดตั้งตำแหน่งติดปลั๊กของเราเรียบร้อยแล้ว นะครับในส่วนของ 47 เนาะ ก็เหลือแต่ เอาไฟเข้าตลับ ปลั๊กแล้วก็เอากล้องมาเสียบ ก็ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนฝั่ง 48 ผม ติดตั้งแล้ว สำหรับเรื่องกล้องเนาะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งของ แล้ว 48 นะครับเพื่อนๆ ผมติดกล้องแล้ว ในตำแหน่งนี้ หลังจากที่ผมลองเช็คดู มุมของกล้องอะเนาะ ครั้งแรกผมติดตรงนี้เพื่อนๆเหมือนกับ 47 แต่ว่ามันจะติดในช่วงหลังคาเพื่อนๆมันจะติดช่วงหลังคามองไม่เห็นถึงถนน ผมก็เลยเลื่อนลงมาติดข้างล่าง ในตำแหน่งเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆ ตรงขาไซโลนี้เลย ขาปั่นขาท่อปั่นอาหารนะเนาะ ส่วนปลั๊กใช่ป่ะเพื่อนๆ ปลั๊กผมก็ติดตั้งเรียบร้อย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ ผลงานก็ตามรูป ที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวการนำเสนอ การติดตั้งกล้อง ให้ฟาร์มหมูเราเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ไป2จุดเนาะหลังจากที่ช่วงกลางวันไปอยู่บนหลังคา หาตำแหน่งแล้วก็ ร้อยสายไฟจุดที่ยังค้างอยู่เนาะจนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทำข้างล่างกันนะครับเพื่อนๆ ก็ ต่อไฟเข้าปลั๊กเสียบใช่ไหมครับแล้วก็ เข้าไปทำตรงผนัง ระหว่าง 47 กับ 48 อ่ะเพื่อนๆตามรูปอะเนาะ ก็ไปทำปลั๊กตรงนั้น ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอากล้องไปติดต่อไปเดี๋ยวยังไงก็ จะนำเสนอให้เพื่อนๆดู อีกครั้งนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ มืดอีกเหมือนเดิม ขอ จบวิดีโอลงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ